กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะมาผลิตภัณฑ์น้องมิ้นที่จะมาช่วยดูแลเรื่องโรคพาร์กินสัน
ค่ะ อืม เพียบเลย
มันอาจจะไม่ได้แก้เนาะเพียงแต่ว่าดูแลสุขภาพหรืออย่างไรมีข้อมูลอย่างไรนะคะวิทยากรคนพิเศษค่ะนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่
อืม ชะลอด้วยอืม ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป
สวัสดีค่ะพี่มอ้สสวัสดีค่ะน้องมิ้น
ะน้องเป้
อืมค่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะมาร่ายยาวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยนะคะมีคำถามค่ะจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะส่งมารอน้องเป้อยู่เราไปฟังกันเลยค่ะ
ตรงเลยค่ะ
คุณแม่มีอาการมือสั่นละเมอในตอนกลางคืน คุณหมอบอกว่าเป็นพาร์กินสันในระยะเริ่มต้น พอจะมีอาหารเสริมตัวไหนที่ช่วยให้ดีขึ้นบ้างไหมคะ
อื
อืม
มอาการเริ่ม
อาจจะต้องลองสังเกตนะ
อาการออก
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราพอจะ
ค่ะ
เรียกได้ว่า
ช่วยยังไงดีน้องเป้
ชะลอมันได้ไหมอย่างนี้
คือเจ้าพาร์กินสันเนี่ยก็ไม่มียาที่จะไปรักษาอะไรได้ให้หายขาดนะคะ
อืมค่ะ
คือถ้าเรารู้ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยให้รีบไปหาคุณหมอ
อืม
นะคะ
เออ
ค่ะ
แล้วคุณหมอเขาจะให้ยามาเพื่อ
ค่ะ
ดูแลอาการไม่ให้เป็นไปมากขึ้น
อืม
คือท่านเนี่ยต้องหาหมอก่อนแล้วให้หมอวินิจฉัย
ใช่
จริง
ก่อนว่าเป็นหรือไม่เป็นด้วยนะ
เป็นขั้นไหนแล้วหรืออะไรอย่าง
ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าแบบกังวลไปเองหายาไปกินเต็มเลยแต่แม่ไม่ได้เป็นไรแม่
นี้ ไม่ให้ละเมอเฉย
เออ
ละเมอแม่ติดละครอิน
ๆเฉยๆลูก เออ
ค่ะ
นึกออกปะ
ซึ่งยาพวกนี้คุณหมอเขาจะต้องสั่งเราไป
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเองในร้านยาเนี่ยไม่มี
ไม่ได้
ค่ะ
นะคะพอคุณหมอสั่งปุ๊บก็ต้องกินอย่างระมัดระวังให้ตรงเวลาอย่า
อืม
ต้องเคร่งครัด
ลืมกินเคร่งครัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ความเครียดต่างๆก็อย่าให้มี
โอ
นะคะ
เรื่องนี้ยากว่ะ
้ ยิ่งเครียดไงพอเป็น
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราดูแลกันไปอย่างดีที่สุด
ใช่ดูแลอย่างดี
ดีกว่า
ค่ะ
ที่สุดแล้วก็อาหารเสริมก็จะเข้ามาช่วยดูแลให้
ค่ะ โอ้
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะลดการก้าวหน้าของโรคชะลอไม่ให้อาการเนี่ยมันทรุด
สุด
ให้เวลามันนั่นหน่อย
ลงไปเร็วขึ้น นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในระยะเริ่มแรกเนี่ยเราก็สามารถให้หลายๆอย่างได้เลยนะคะตัวแรกที่อยากจะให้นะคะก็คือโคลิน
ค่ะ
B กับ Fish Oil
ทาง ด้านนู้นเลยพี่มด
ด้านนี้เลยนะคะโคลิ
ค่ะ
อืม
นบีแล้วก็ fish oil เป็นกระปุกเป็นขวดอยู่ตรงนี้
อืมค่ะ
ใช่นะคะ
ค่ะทำไมน้องเป้ถึงเลือก2ตัวนี้เอ่ย
อืม
เพราะว่า2ตัวนี้เขาเน้นในการดูแลสมอง
อ๋อค่ะ
นะคะตัว Fish Oil หรือน้ำมันปลาเนี่ยนะคะมีสารสำคัญก็คือ DHA
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะซึ่งตัวที่เป้นำมาฝากเนี่ยเป็น Fish Oil 4X มี DHA อยู่ในปริมาณมากกว่าสูตรปกติถึง4เท่า
อืม โอ้โห
ก็คือว่าเรียกว่าเน้นๆเลยอ่ะ
เต็มที่เลยอืม
เน้นดูแลสมองโดยตรง นะคะซึ่งตัวนี้เขาจะไปช่วยเหมือนดูแลเซลล์สมองไม่ให้มี
ค่ะ
ค่ะ
การเสื่อมนะคะแล้วก็ไม่ให้มีการเขาเรียกว่าถูกทำร้ายได้ไปมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ อย่างนั้น
คือมันอาจจะดีไม่เหมือนเดิม 100% ถ้าสมมติว่าเป็นไปแล้วนะเพียงแต่
ใช่อืม
ใช่
ว่ามันก็ชะลออ่ะ
ค่อยๆลดน่ะอืม
ค่ะ ถึง
น่าจะ work กว่า
ชะลอไปเรื่อย
แม้ว่าพาร์กินสันจะไม่ได้เป็นโรคที่มาจากเซลล์สมองเสื่อมโดยตรงเท่าไหร่นักนะคะ
ๆค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของพันธุกรรมหรือว่ามีหลายๆอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เขายังสงสัยกันอยู่นะ
ค่ะ
อืม
คะแต่ว่าเชื่อได้ว่าน้ำมันปลาก็จะไปช่วยดูแลสมองของผู้ป่วยได้ดี
อืม ค่ะอืม
นะ
นะคะ
จริง
ก็มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรรับประทานเข้าไปก็น่าจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะคะ
ค่ะพี่เป้แอบถามนิดนึงขอแทรกนิดนึงพอดีว่าน้ำมันปลาเนี่ยโรคพาร์กินสันเนี่ยกลืนยากพี่เป้
อีก
หรอ
สมมติถ้ากลืน
ค่ะ
อ๋อ
ยากเนี่ยเราแก้ไขยังไงดีคะถ้าให้ทานน้ำมันปลา
ค่ะ
อืม
เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
วิธีการกินนะคะอาจจะมีใช้เข็มสะอาดๆนะคะเจาะ
อืม
เจาะเอาน้ำมันปลาออกมาก็ได้นะคะแต่ว่าน้ำมันปลาตัวเนี้ยเราก็มันเนื่องจากมันเป็นน้ำมัน
ค่ะ
เออ
เนื่องจากมันมีกลิ่นคาวเราก็อาจจะต้องมีวิธีการกลบกลิ่นเขาหน่อย
อืม อืม นิดนึง
นะคะเราอาจจะไปผสมกับผลิตภัณฑ์ตัวเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มีครีมเทียมอยู่
อืม
อ๋
อ๋
นะคะตัว
อ
อ
ครีมเทียมนี้จะช่วยให้น้ำมันกับน้ำเข้ากัน
หรือว่าถ้าเกิดใส่ไปในกับข้าวมันต้องเลือกเหมือนกันนะ
ซุปได้ไหมอ่ะโอ
ใช
คือมันต้องเลือกเหมือนกันเพราะ
่
้
ว่ากับข้าวบางทีมันอาจจะเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะหรือไม่เข้ากับตัว
ไม่ได้หรือเปล่า
ไม่เข้ากันอย่างซุปที่น้องมิ้นบอกก็
นี้
อืม
เลือกเป็นซุปที่อุ่นๆอย่าเท
อืม
ค่ะ
ไปตอนร้อนนะคะเดี๋ยวคุณค่าของ
อืม
อืม
น้ำมันปลาจะเสียไป
โอเค
ค่ะก็ลองดูปรับ
ค่ะโอเค
พี่มด
ได้
ค่ะ
เป้เจอคำถามหนึ่งเขาถามว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันเป็นแคปซูลใหญ่ๆเลยแล้ว
อืม
มันเป้บอกว่าในข้างฉลากเขียนว่า 1,000 มิลลิกรัมนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
คุณเป้บอกว่ามี DHA อยู่ 500 มี EPA อยู่
อยู่
100 และอีก 400 มันคืออะไร
อ่า
เขาก็กลัวว่าจะเป็นน้ำมันที่เราแต่งกลิ่นหรือใส่เข้าไปไหมอะไร
โอ้โห
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ม
ความจริงแล้วเนี่ยอีก 400 มันก็เป็นน้ำมันปลาเหมือนกัน
อืม
อ๋อค่ะ
นะคะสมมุติว่าเราทาน สมมุติทานน้ำมันมะพร้าวทานน้ำมะพร้าวเข้าไป
โอเค
ค่ะ
มันก็จะมีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ของน้ำมะพร้าว
ค่ะ
อืม
นะคะ ทานน้ำส้มก็จะมีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ของน้ำส้มอย่างเช่นวิตามินซี
อืม
ค่ะ
อืม
น้ำส้ม1แก้วจะมีวิตามินซีอยู่สัก30มิลลิกรัมที่เหลือเป็นอะไรก็ยังเป็นน้ำส้มอยู่
อืม
อ
นึกภาพออกไหมืคะ
อ๋อ
ม
เข้าใจแล้วอืม
คือปริมาณของ EPA กับ DHA ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือปริมาณของ Active
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้งก้อนทั้งเม็ดเนี่ยก็คือน้ำ
ก็ยังคือน้ำมันปลา
คืออย่าง
มันปลาอยู่เหมือน
เป็น
นั้นแหละ
เดิม
สสารที่รวมร่างกันแล้วเรียกว่าน้ำมันปลาค่ะคุณผู้ชม
เออ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นทานเข้าไปคุณได้น้ำมันปลาเต็มที่
เออ
เต็มเต็มเลย
แต่เราการันตีว่าคุณได้
อืม
DHA กับ EPA ไปในปริมาณนี้
เท่านี้แน่นอน
ไม่มี
แน่นอน
อืม
สิ่งแปลกปลอมหรือว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นโทษเพราะว่าเราได้รับอย.
เราไม่ได้เติมอะไรไปนะ
เราได้รับเครื่องหมายทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ ค่ะการันตีเลย
ใช่
วางใจได้ในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะทานวันละ1เม็ดถือว่าเพียงพอ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
นะคะทานน้ำมันปลา1เม็ดก่อนนอนนะคะแล้วก็โคลินบีทานตอนเช้าวันละ1
ก่อนนอน
อืม
เม็ดถือว่าเพียงพอค่ะ
โอเค
ค่ะได้เลยนะคะอ้าว
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวถัดมาที่น้องเป้อยากจะแนะนำคู่แรกไปละน้ำ
โอ้เห็นเพียบเลย อืม
อ่า
มันปลาโคลินบีดูแลสมองไปละดูแลไปเลยดูแลไปเรื่อยตัว
น้ำปลากับโคลินบี ค่ะ
ใช่
อื่นล่ะคะ
อีกคู่หนึ่งก็คือเป็น ตัวนี้ดีกว่าค่ะแอสตาแซนทินค่ะ
โอ้แอสตาแซนทินเราเคยรู้แต่ว่าหน้าเหี่ยวอะ
โอ้ยเกี่ยวเหรอ รู้เดี๋ยวรอยเนาะ
ลดเลือนริ้วรอยนะคะ
อ๋อ
เออ
ทีนี้ตัวแอสตาแซนทินนะคะเนื่องจากว่าเขามีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อค่ะ
เขาจึงไปช่วยปกป้องเซลล์สมอง
อ๋อ
อ
อื
ทำ
ืม
ม
ให้เซลล์สมองเนี่ยมีการเสื่อมหรือว่ามีการพัฒนาของโรคเนี่ยช้าลง
อืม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 เข้าใจละ
อ๋อกำจัดขยะ
ใช
เออ่
อืมกำจัดขยะใน
แต่ก็โอเคนะแล้วก็หน้า
สมอง
ค่ะ
ตึงด้วย
เออก็ดีนะคุณหมอ
นะคะเราสามารถทานได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นการป้องกันไปได้เลย
ก็โออยู่นะ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อคือคนที่ยังไม่เป็นตอนเนี้ยเลือกทานแอสตาแซนทินคือมันก็ได้ดูแลเรื่องความงามที่เราชอบด้วย
อ่า ทานได้ก่อน ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสมองเราไปด้วยได้สอง
ใช
เอ๊ะพี่
เด้ง
่
เป้คะต้องทานเท่ากับที่สอนกันหรือเปล่าปกติถ้าริ้วรอยเนี่ยต้อง4 เม็ดต่อวันนะแต่ถ้าอันนี้ต้องเท่ากันไหม
อ่า ริ้วรอยคือ 2เม็ดต่อวัน 4 มิลลิกรัม
อ๋อ 2เม็ดอ่า4 มิลลิกรัมโอเค
ใช่ใช่ 4 มิลลิกรัมต่อ
ค่ะ
อืม
วันก็สามารถทานได้เท่านั้นเลยก็คือ
อ๋อ
อืม
2เม็ดต่อวัน
ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยจะทานเยอะขึ้นเป็น3เม็ด4เม็ดอะไรเงี้ยก็ได้ไม่ว่า
ถ้ามีความกังวลมากก็ไม่มี
ก็โอเคใช่ไหม
ใช่
ปัญหา
อืม
ไม่มี
ค่ะ
โอเค
ปัญหาไม่ได้มีอันตรายก็สามารถทานได้ทุกวันไม่มีข้อห้ามในทุกโรค
โอเค
เออโอเค
ค่ะ
นะคะแต่ว่าน้ำมันปลากับแอสตาแซนทินเนี่ยเขาละลายในน้ำมัน
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงไปทานอะไรที่ดูดน้ำมันไว้พวกเขาก็จะไม่ออกฤทธิ์
อ๋
เออ
ดูดเขาไว้ก็ดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยลง
อ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทานคู่กับกลูโคแมนแนน
อืม
islet soup หรือว่า islet ธรรมดาก็ได้เนี่ยนะคะ
อ่า
fat blocker
fat blocker พวกนี้นะคะเขาจะไปดูดน้ำมันไว้เพราะฉะนั้นต้องทานห่างจากน้ำมันปลาแอสตาแซนทินเนี่ยสักประมาณ3ชั่วโมง
อืม เออ
อืมค่ะถึงจะได้รับประสิทธิผลประสิทธิภาพที่เต็มที่
ดีกว่า รู้ด้วยเนาะ
ใช่จะทานทั้งทีมีความรู้นิดนึงนะ
นะคะ อ่
เออ
คะ
ให้ถูก
า
เอาทานให้ถูกต้องจะได้ความได้สาร
ต้อง ได้รับเต็มที่
เต็มที่
อาหารไปเต็มที่
อืม
ค่ะน้ำมันปลาแล้วโคลินบีแล้วแอสตาแซนทินแล้วค่ะมีตัวไหนอีก
ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับแอสตาแซนทินก็คือโคเอนไซม์
อืมทางนี้เลย อ๋อ
Q10
ด้านหน้าเลยค่ะกระปุกสีแดงเหมือน
อ๋อด้านนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
กัน
อันนี้
อืม
อืม
ก็เน้นในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดูแลเซลล์สมองเหมือนกัน
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทานวันละ 2-4 เม็ดก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดทานพวกนี้ไปทั้งหมดก็โคลินบีก็1เม็ดเอ้ยไม่ใช่
อืม โคลินบี1เม็ดแล้ว
โคเอ็น
โค
fish oil
คิว
คิวเทนก็1 เม็ด
1 เม็ดก็ได้
อ๋ออย่างละหนึ่งเนาะโอเค
อ่าแอสตาแซนทินอาจจะ2เม็ด 1
2 เม็ด
อะไรก็ได้
เม็ด แล้วก็น้ำมันปลา
1 เม็ดพอ
ค่ะ
อ่านะคะ
อืม
นะคะ
เออ
อีกตัวหนึ่งตัวข้างหน้าอันนั้นคือ
ทางนู้นเลยหรือเปล่าพี่เป้ที่เป็นซองใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช
คะ
อันนี้ใช่ไหม
่
อ๋อนู้น
อ่า
ค่ะ
อ่า
Fit and Firm ก็จะมีสารสำคัญที่ช่วยในการดูแลเรื่องของสมองและระบบหัวใจ
เออ
อืม
นะคะ
งงเนอะว่าทำไมเกี่ยวกัน
ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบว่าออกกำลังกายอย่างเดียวนะ
นึกแบบเสริมกล้ามอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ
แต่ว่าคุณสมบัติเด่นของเขาคือออกกำลังกายแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็ยังสามารถให้ทานได้
เออ
อืม
นะคะ
ดีเลย
คืออาจจะเป็นตัวเลือกหรือว่าเป็นตัวช่วย
ค่ะ
หรือว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นพาร์กินสัน
ใช่
อ่
อืม
แต่ว่าทานตัวนี้ไป
าอยากป้องกัน
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า benefit หรือคุณค่าอันถัดมานอกเหนือจากการที่ช่วยเราเรื่องออกกำลัง
อืม
ค่ะ
กายนะคะ
ค่ะ ถ้าทาน4ตัวนี้ไปแล้วจะเสริมด้วยตัวนั้นก็ได้
อ่า
อ๋อได้เหมือน
นะคะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือผู้ป่วยพาร์กินสันมักจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำประกอบชีวิตประจำวันยังไม่ค่อยได้
กัน
ลำบาก
อืมลำบาก
นะคะถ้าเกิดอาการรุดหน้าไปมากๆเนี่ยก็อาจจะทานข้าวไม่ได้
โอ้ยที่ว่าไปเนาะกลืนยาก
ถ้าสุดมากๆถ้าอาการแบบสุดมากเป็น
สุดมาก
แล้วแหละ
หนักนะคะเออ
ใช่นะคะก็เลยเอาอาหารเสริมที่มาช่วยดูแลในสำหรับรายที่เป็นหนัก
ค่ะ อืม
นะคะจนทานอาหารไม่ได้ก็คือโซยาเวย์โปรตีน
ค่ะ ค่ะ
อ่าด้านหน้าเลย
ที่เป็นซองเรียงอยู่ด้านหน้าเลย
ใช่จะช่วยให้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ป่วยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนเสริมสร้าง
ค่ะ
อืม
โปรตีนให้กับผู้ป่วยนะคะยังไม่เป็นก็ทานได้เริ่มเป็นอย่างคุณแม่ที่เขียนจดหมายมาเนี้ยก็ทานได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอาการทรุดหน้าไปเยอะๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วย
เหมือนเป็น
อ๋อดีเลยนะ
คือโซยาโปรตีนเนี่ยถ้าเกิดอธิบายจริงๆคือมันเหมือนอาหาร ที่เติมเข้าไปในร่างกายเราเพราะเรารับได้น้อยถูกไหม
ใช่ ใช่เติมโปรตีนบางทีเราเคี้ยวเนื้อหมูไม่ได้
ไม่ได้
อ๋
กินไข่ไปเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
อ
ไม่ไหวนะคะ
ไงพี่มด
อ่า
ตัวนี้ก็จะเติมโปรตีนที่มีคุณภาพดีและครบถ้วนเข้าไปให้กับผู้ป่วยนั่นเอง
อืม ชงอุ่นๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งทานได้สักกี่ซองคะ
อืม โอ้
ก็วันละ 1-2 ซองถือว่ากำลังดีแต่ถ้าเกิดจะ
โอ้ ค่ะ
อ่า
ทานเยอะขนาดนั้นเป็นแนะนำว่าเป็นตัวเสริมโปรตีนเราจะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ทานตัวผักผลไม้หรือว่าน้ำส้มหรืออะไรอื่นๆที่แบบเป็นตัว
อื ม
ช่วยเสริมกันเนาะ
ให้อาหารครบถ้วน เพิ่มเติมเข้าไปด้วย
อืม
ค่ะ
คืออาหารมีห้าหมู่ไงอันนี้เราเติมโปรตีน
อันนี้เป็นตัวเสริม
ใช่
นะคะแต่อันอื่นก็ต้อง ต้องพยายาม
เสริมเข้าไป
พยายามทานให้ได้แล้วกัน
เสริมให้มันครบ
ค่ะ
นะคะอันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดถามต่อว่าเด็กๆทานได้ไหมสมมติว่าไม่ได้ป่วยอะแต่แค่รู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเหมือนน้ำเต้าหู้หรือเหมือนนมตอนเช้าทานได้ไหมคะ
เออ อยากทาน อืม
ได้เลยนะคะเป็นการเสริมโปรตีน
อืม
ดีเลยเนาะ
ค่ะ
เข้าไปให้กับร่างกายเพราะว่าโปรตีนนะเราต้องการทุกวัยนะอย่าลืมนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเด็กๆยิ่งต้องการเพื่อเจริญเติบโตนะ
เออจริง
ค่ะ
อืม
คะสร้างกล้ามเนื้อต่างๆนะคะวัย
อืม
ค่ะ
ทำงานอย่างพวกเราก็ต้องการโปรตีนนะ
เออ
ค่ะ
คะเอาไปดูแลซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะยิ่งโดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยระบบการย่อยยังไม่ค่อยดี
อืม อื
เออ
นะคะทานโปรตีนที่ย่อยง่ายๆทานง่ายๆเข้าไปก็จะเสริมสร้างโปรตีนให้กับ
ม
อืม
ร่างกายได้
ค่ะ
ค่ะเอาล่ะตัวนี้นะคะเป็นโซยาเวย์
นะคะ
มี
โปรตีน
ยัง
ใช่
ค่ะ
มีอีกทางนี้ค่ะ
ยังมีอีกนะคะ2ตัวนี้เป้เอามาฝากเนื่องจากว่าดูแลเรื่องของลำไส้ของผู้ป่วยนิดนึงนะคะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็รวมถึงผู้ป่วยอื่นๆนะคะที่
มีความกังวลเรื่อง
มีปัญหา
ใช
นี้นะ
ในจุด
่
อืม
มีความกังวลในเรื่องของอาหารที่เราทานไปไม่พอมีความกังวลเรื่องการขับถ่ายที่ไม่ค่อยดี
นี้ ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะเราก็แนะนำ2ตัวก็คือตัวแรกก็เป็นน้ำลูกพรุน
อ๋อด้านนี้
อืม
นะคะ
เลยค่ะ
ใช่พอทานเข้าไปปุ๊บเขาจะมีฤทธิ์ในการเหมือนกับกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวนิดหน่อย
อ่ะ
นะคะ
อืม
เหมือนเป็นตัวที่ ขับ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย
อ๋อ
ทำให้ลำไส้
ให้ขับถ่าย
ค่ะ
เคลื่อนตัวแล้วบีบ
ใช่
เข้าห้องน้ำปกติเลยเออ
อุจจาระออกมา อ่า
นะคะแล้วก็มีกากใยช่วยเพิ่มกากใยให้กับเพิ่มมวลอุจจาระ
ค่ะ อืม
ให้เรา
ให้ด้วย
ค่ะอืม
ด้วยค่ะ
นะคะ
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบปวดท้องท้องเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ คิดอยู่ถ้าทานเยอะไปจะท้องเสียไหมพี่เป้
ไม่ขนาดนั้นแบบว่า
เอาเหรอเออ
อ่า
พอเข้าปากปุ๊บไปต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเลยก็ไม่ใช่
เออ
นะคะ
ไม่ใช่ยาถ่ายนะ
อ่า
ไม่ใช่ยาถ่าย
เออ
มันจะมีแบบยาเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการช่วยขับถ่ายแบบเนี้ยที่มัน
อืม ค่ะ
ทานเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแบบปวดมากกว่าที่จะไปถ่ายลูกคุณเป็นไหมคะ
อืม
ไม่เป็นค่ะอันนี้จะเน้น
อ่า
อืม
ธรรมชาติในการดูแลเรา
ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
นะคะไปเพิ่มกากใยเพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มมวลให้กับก้อนอุจจาระ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้เหมือนกับ
อ๋อค่ะ
ใช้เหมือนมีกากใยตามปกติ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการขับถ่ายตามปกติมากขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะในวันวันหนึ่งควรทานปริมาณที่เหมาะสมเท่าไหร่ดีคะพี่เป้
สักประมาณ
ตัวนี้ อืม
ปริมาณที่เหมาะสมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย
อืม อ๋อเห
อ๋อ
บาง
รอคะ
แล้วแต่ปัญหาใช่
คนเนี่ย
ว่าใคร
ใช่
ไหมอ
เป็นหนักมากถ่า
ืม
ให้
ยไม่ออกหลายวันอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ให้เริ่มต้นที่1ช้อนโต๊ะก่อน
อ๋อเหรอคะ
อ๋อแค่นั้นเองเหรอ
นะคะในผู้ใหญ่นะ
แค่นั้นเองอะ
อ๋อ
ในเด็กๆอ่ะ1ช้อนชา
ค่ะ
อ่า
ในเด็กๆนะถ้า1ช้อนชาไม่อยู่อ่ะ2ช้อน
อ๋อเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อย
เข้าไป ผู้ใหญ่ก็ 1ช้อนโต๊ะ
อืม
ถ้า 1ช้อนโต๊ะไม่พอก็2ช้อน
ๆค่ะ อ่าค่อยๆละกัน
อ่าค่อยๆขยับแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคน
มันปรับได้
ค่ะมันมีข้อห้ามไหมคะคือมันเป็นผลไม้ใช่ไหม
นะคะ
อ่า
คุณเนี่ย
แน่นอนเป็นผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่
ค่ะ
ต้องจำกัดน้ำผลไม้อย่างเช่นผู้ป่วยที่มีการฟอกไตหรือโรคไตที่แบบชนิดที่
อ๋อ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  ค่ะ
ต้องลดน้ำผลไม้อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องระวังไม่ให้ทาน
อืม ค่ะ
ห้ามนะอืม
ลูกพรุนพอฟังอย่างนี้ปุ๊บแปลว่ากินเมื่อมีปัญหา
ใช่
ไม่ใช่กินทุกวันไปเรื่อยๆอย่างนี้ถูกไหม
ก็กินให้เฉพาะช่วงเวลาที่มีปัญหาแต่บางคน
ไม่กินทุกวัน อ๋อค่ะ
อ่า
มีปัญหาสัก2เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังทานได้อยู่
อุ้ยตาย
2 เดือนเลยเหรอ
เออคือจนกว่ามันจะสมดุลถูกไหม
บางคน ใช
เออ
คะอ่า
่
ค่อยๆปรับ
นะคะถ้าคนที่มีปัญหาเยอะๆแนะนำอีกตัวหนึ่งเข้าไป
ค่ะ
อ่าตัว
อ่า
นะคะ
หนึ่งเลย
ตัวนี้ชื่อว่าอินูลิน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวที่ช่วย ปรับเขาเป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีเขาเลย
อืม
อืม
ไปปรับสมดุลของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันมีทั้งตัวที่ดีและไม่ดี
ค่ะ
อ่า
ตัวที่ดีเนี่ยก็จะไปกำจัดไอ้ตัวที่ไม่ดีออกไป
อ
ค่ะ
ตัวที่ดีนี่ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดซึมอาหารสารสำคัญที่
ืม
อืม
ลำไส้
อืม
นะคะแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องของระบบขับถ่ายให้เป็นไปตามปกติ
อ่
อ่า
เป็นตัวปรับสมดุลนั่นเอง
า ก็คือเอา
ค่ะ
อินูลินเนี่ยเป็นอาหารมันมาจากผักผลไม้ใช่ไหมมา
ไปช่วย
ใช่สกัด
จากธรรมชาติใช่ไหมคะ
อืมไม่อันตรายเนาะอืม
จากผัก
สกัดจากผักกินเข้าไปเหมือนไปเลี้ยงบุฟเฟ่ไอจุลินทรีย์ที่ดีอ่ะพอเลี้ยงบุฟเฟ่
ใช่
เลี้ยงเขาหน่อย
จุลินทรีย์ที่ดีเสร็จปั๊บดีใจนางดีใจนางก็
แข็งแรง
ว่าฉันเลี้ยงดี
ต่อสู้ตัวที่ไม่ดีออกไป
อืม
ใช่นางก็
อ่า
ค่ะ
ทำความสะอาดลำไส้ให้มันดูดซึมได้ดีขึ้น
เออระบบขับถ่ายเราก็ดี
ค่ะ อ๋อ
ใช่
แค่นั้นเองเออจริงๆมันก็กินทุกคนนะ
ค่ะ
ได้กินได้ทุกคน
อันนี้เป็นแบบเครื่องดื่มใช่ไหมคะเป้ชงทานได้เลยอุ่นๆ
ใช่อยู่ในลักษณะเป็นซอง
อืม โอเค
มันเป็นผง
นะคะแล้วเสร็จแล้วชงทานเนี่ยอาจจะไม่อร่อยน้องมิ้น
เป็นผง อ๋อรสชาติจะแบบไม่ถูกปากนิดนึงอืม
ใช่ แนะนำว่าให้ไปใส่กับข้าว
ใส่กับทุกอย่างได้เลยคือไปเหยาะได้ทุกอย่าง
อุ๊ย แต่รสชาติไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่
คะพี่เป้
เลยเคยลอง
เปลี่ยน
อืม
แล้วเคยลองแล้วเออ
ชอบพี่มดชอบเออ
ใส่ไอติมก็ได้
เออ
อ่า
จริงใส่แกงก็ได้โรยใน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ข้าวก็ได้
อุ้ยตายแล้วเออดีเลย
วันหนึ่งประมาณกี่ซองคะน้องเป้
อืม
ก็สักประมาณ1-2ซองอันนี้
อ๋อก็ยัง
อืม
ก็ปรับตามความสมดุลของแต่ละคนด้วย
ดี ค่ะ
ค่ะจริงๆมัน
ปัญหาว่ามีเยอะไหม
จริงๆอันเนี้ยทานได้ทุกคนโดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องมีปัญหาถูกไหม
ทุกวัยเลยไหม
ใช่แต่ว่าที่เอามาก็คนที่มีปัญหาก็ทานได้
อ๋อ
อ๋อโอ
ค่ะ
นะคะ
เค
เออ
แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาอยากจะดูแลเรื่องของระบบลำไส้
สุขภาพ
อืมทานได้เลย
ทานได้เลย
ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลทั้งจริงๆคือผู้ป่วยทั้งโรคพาร์กินสันหรือว่าจริงๆหลายๆตัวเนี่ยดูแลพวกเราทุกคน
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
อืม
อืม
ที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรหรือว่าอยากจะป้องกันอยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองมีหลายตัวที่เหมาะสมมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เป้
ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ www.giffarinechannel.com ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนคลับกันใน Facebook ได้เลยนะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ